ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากค่ะ จะมาบอก ห้า โรคที่มากับฝน โรคแรกยอดฮิตไข้หวัดค่ะ ไข้หวัดนี้เขาจะมีไข้ต่ำๆนะคะ มีไอเจ็บคอ มีน้ำมูก แล้วก็หายได้เองนะคะ เพราะว่าเกิดจากเชื้อไวรัสค่ะ โรคที่สองค่ะ ไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าอินฟลูเอนซาค่ะ ซึ่งเขาจะมีไข้สูงมาก ปวดเมื่อยตามตัว อ่อนเพลียมากนะคะ แล้วก็ไอมีน้ำมูก แล้วก็ปวดศีรษะมากค่ะ โรคที่สามนะคะ ไข้เลือดออก เป็นโรคที่มียุงลายนะคะ เป็นพาหะนำโรคค่ะ ผู้ป่วยจะมีไข้สูง สองถึงเจ็ด วันค่ะ ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ แล้วก็อาจพบจุดจ้ำเลือดตามผิวหนังได้ เกิดภาวะเลือดออกในกระเพาะอาหารได้ค่ะ โรคที่สี่ โรคฉี่หนูค่ะ เป็นโรคที่มักพบในตรงบริเวณที่น้ำท่วมขัง ผู้ป่วยจะมีอาการปวดศีรษะนะคะ ไข้สูง ปวดเมื่อยตามตัว มีตาแดง คลื่นไส้อาเจียนด้วยนะคะ โรคที่ห้าก็เป็นโรคที่แบบเกี่ยวกับดวงตานะคะ โรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในน้ำที่สกปรกเข้ามาในดวงตาของเราจากการขยี้ตาหรือว่าใช้มือนะคะ มาจับแตะอะไรที่ดวงตาของเราค่ะ